สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะวันนี้สิพามาชม บรรยากาศการจัดสถานที่เตรียมงานวันเกิดให้นิลุยเคลียร์สถานที่เนาะพี่น้อง ไปเบิ่งสิพาไปเบิ่งกันว่ามันสะอาดสะอ้านตาขึ้นกว่าเก่าส่ำใดนะคะ พี่น้องคือเขยใหญ่นะคะ คือพี่นั่นล่ะก็เขยกลางเนาะแล้วก็คือโอ๊ตนั่นล่ะเขยกลางค่ะเวลาสองเขยเพิ่นเฮ็ดพากันทำความสะอาด ตอนนี้คือใกล้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวสิพาไปชมกันนะคะ ว่ามันสะอาดสะอ้านตาขึ้นส่ำใดนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาชมจากตรงนี้ไปเลยนะคะ ไปชมไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะ รีวิวสถานที่ที่จะจัดงานวันเกิดนิลุยพรุ่งนี้นะคะค่ะสวยงามเยี่ยมพี่น้องกันเลย องค์ปู่นะคะสาธุน้ำกันเลยพี่น้ององค์ปู่ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานลูกหลานให้ร่มอยู่ร่มเย็นเป็นสุข นี่นะคะ ว้าวแชร์แดมแชร์แดมจากห้องหกที่ไล่สดไปในซอนพี่น้องใกล้จะเปลี่ยนแล้วนะคะ อันนี้คนทำนะคะ สวัสดีค่ะ
แล้วแล้ว
เป็นอย่างวัด
ไปเลยพี่น้องฮะ
วัดมือวัดเว้น จานละไป
ฮะ
เดี๋ยวโซฟาบ่
อย่างแล้วอย่างแล้วเดี๋ยวเครื่องไหนยังอีกคนโชว์ผ้าลงมา อย่างเลย มึงที่ไร อย่างไม่ได้ผมชนะซะเลยเจ็บเป็นการมาเลย
แส สาดแล้วนะคะ
เจ็บไปแล้ว
นี่พี่น้อง ว้าว สะอาดสะอาดมากเลยนะคะ นี่นะคะสะอาดมากเดี๋ยวจะพาไปชม
ข้างล่าง
สถานที่จัดเตรียมต้อนรับเพื่อ FC เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะพี่น้องวันเกิดนิลุยนะคะ ว้าวว้าวว้าว สะอาดสะอาดแล้วจ้า อุ้ยพี่น้องดอกบัวเป็นดอกกันตัวนั้น นี่พี่น้องเบิ่งดอกบัว เขาก็ปลูกอันเขาก็เอามาปลูกเดี๋ยวนี้บางก่อนอันฝนตกอะบางก่อนหน้าฝนนะน้ำมาเต็มดอกบัวอุ้ยเป็นดอกแบบเร็วอะ บางทีล่ะจักหน่อยมันก็สิแผ่เต็มนะคะ สะอาดสะอ้านแล้วเป็นใดพี่น้องเป็นใด วิวดีเลิศบ่คะ เสียคือว่าแกออกในวัน เสือกน้ำเด้อ
เหี้ยอยู่ให้ตายอีกมื่น
บอ นี่นะคะทุกคน พาชมวิวนะคะ ว้าว อุ้ยพ่อใหญ่โอ๊ตเราทำความสะอาด ไว้เตรียมต้อนรับ FC โดยเฉพาะนะคะ FC มาเนาะแล้วก็เอาไว้ เตรียมต้อนรับนี่ล่ะทุกคนที่มางานวันเกิดนิลุยมาทำบุญนำกันนี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศโอ้ยเบิ่งพุ่นบรรยากาศดีแฮงพี่น้องบรรยากาศดีมากนะคะ อันนี้คือโอ้ยพญโอ๊ตแล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ทุกคนนี่สะอาดสะอ้านมากทุกจุดทุกมุมเลยนะคะสะอาดทุกมุมเลยนี่คือมุมหลังบ้านนิลุยนะคะโอ้ยกวาดแล้วแล้วสะอาดดีค่ะพี่น้องสะอาดสะอ้านตาดีขึ้นกว่าเก่าบ่ค่ะนี่เบิ่งที่หลังโอ้ยสะอาดสะอ้านมาก ทุกตรงเลยนะคะ ทุกตรงเลยพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ศาลาค่ะศาลานั่งเล่นอยู่ข้างครัวเนาะพี่น้องนี่คือห้องน้ำนะคะห้องน้ำที่เฮ็ดตอนนั้นแหละก็ตรงนี้นะคะ นี่สะอาดสะอ้านเบิดแล้วโอ้พี่น้องสะอาดสะอ้านมากจ้า นี่ค่ะพญาโอ๊ตกับพญานั่นทำความสะอาดเขยใหญ่กับเขยกลางเขยน้อยบ่อยู่มานี้เหลือข้างบนนะคะเหลือเคลียร์ข้างบนเพราะว่าอันรอให้พื้นหม้องนี้มันแห้งจั่งสิเอาโซฟาลงมาเนาะเนี่ยถังน้ำแข็งเรียบร้อยนะคะโต๊ะก็ย้ายตะแคร่ก็เอาออกแล้วเพราะว่ามันเปียกมันอันพังแล้วนะคะนี่นะคะเดี๋ยวจะพาดูมุมตรงนี้นี่เป็นไงพี่น้องว้าวสถานที่จัดงานวันเกิดนิลุยวันที่28นี้นะคะที่จริงนี่วันเกิดที่27แต่ว่าเลื่อนไปเพราะว่า27เป็นทีมงานมีงานนะพี่น้องนี่เหลือแก่นี่ล่ะสิเอาโซฟาลงมาบัดนี้สวัสดีครับหรือยังสวัสดีครับลูกเหลือแก่นี่นะพี่น้องสิเอาโซฟาลงมานี่นะคะเพราะว่าแปลนแล้วเอาโซฟาโอ้ให้มันแห้งแล้วเอาโซฟาลงมาไว้นี่นะคะแล้วก็หม้องนี้เฮาสิเฮ็ดเป็นหม้องเลี้ยงพระตรงนี้นะคะเพราะว่าบ่ได้ไปเลี้ยงอยู่ข้างบนเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่ข้างบนน่ะมันมีโซฟาแล้วก็มันมีโต๊ะกับข้าวมันต้องย่อลงมาหลายอย่างซี้นะพี่น้องนี่นะคะมันต้องย่อลงมามันแบบว่านิลุยว่าบ่เป็นหยังเลี้ยงข้างล่างก็ได้แม่เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดบุญเรือนเนาะพี่น้องนี่นะคะเป็นไงบ้างเฮาบ่ได้เฮ็ดบุญเรือนถ้าเฮ็ดบุญเรือนค่อยไปเลี้ยงเทิงบ้านใหญ่แต่ว่าอันนี้คือเฮาจะเฮ็ดอันเลี้ยงพระเพลซื่อๆเนาะเฮาก็เลยนิลุยบอกว่าเลี้ยงพระเพลอยู่นี่ล่ะอยู่หม้องทุกปีที่เคยเลี้ยงนะคะก็จะเคลียร์ตรงนี้ออกให้หมดเลยเนาะข้างล่างเสร็จแล้วเหลือแต่ข้างบนนะคะนี่เป็นไงคะทุกคนนี่ว้าวมันว้าวมากเลยอะสะอาดสะอ้านนะมันว้าวมากล้างฉีดน้ำใส่แบบดีเลยพี่น้องเนี่ยโซฟาลงมากันนะโอ๊ตเด้อบาดลูก ว้าวดูสิทุกคน ทำทั้งวันเลยจ้อยเบิร์ดล่ะ จ้อยเบิร์ดล่ะ
จอยเบิดห่วยบ่เบิดดอกยังอยู่
จ้อยเบิร์ดเหลือแต่อ้วนไง
ห่วย สร้างไว้
อ้วนหนาคือขาวเนี่ย
คนขาวตัวไหนเนาะ
ไหนเมืองหันหนาวเมืองกัน
พ่อแม่ข่อยขาวพ่อแม่ข่อยบ่ดำเลย
ฮะ
พ่อแม่ข่อยขาวพ่อแม่ข่อยบ่ดำ
เจ้าคือดำจ้ะ
เอากระถางมาวางไว้นี่ก่อนเป็นเบิ่ง
นี่หรอเอามาเลี้ยงเหรอ ว้าวสะอาดสะอาดมากเลยนะคะ มาหุ้งพี่น้อง บ่อปลา เดี๋ยว
นี่เบิ่งเรื่องอะไรอย่าง อู้ลูกอะไรขึ้นมา
ไปเอิ้นลูกมาเอิ้นน้องแม็กมาย่อโซฟาลงมาเดี๋ยวจังสิมาไทยเบิ่งอีกที่หนึ่งนะพี่น้องนี่นะคะ ทุกคน สะอาดสะอาดมากเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน สะอาดสะอาดมากจ้า เฮ้ยไงแล้ว นี่นะคะทุกคน ตอนนี้กะ ที่แม่ตอบว่าทางหยาออกกับโอดเหมือนว่านี่ ยังไม่ได้เสียไปไหนตอนนี้เป็นท่าต่ำแจอยู่ โอ้ เฮ้ยไง เฮ้ยไงล่างรถให้นิลุยล้างรถให้เสียต้อมนะคะ เป็นได้ทุกอย่างให้นิลุยจริงๆนะคะตัวใหญ่ นี่เป็นแนะนำเลย เป็นหายไปทั่วเด้ นี่นะคะบรรยากาศโดยรวมนะคะตอนนี้ก็เริ่มสะอาดสะอ้านแล้วมื้ออื่น เท่ากับจะ ห่อข้าวต้มแล้วก็เอาเต็นท์มากางหมองนี้นะคะนี่รู้ว่าเอาเต็นท์มากางหมองนี้ตั้งโต๊ะไว้ให้ ผู้เพิ่นมาทำบุญมื้ออื่นนั่งกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายบรรยากาศไปเบิ่งเรื่อยๆแล้วมื้ออื่นค่ะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมารอชมว่าเคลียร์เสร็จแล้วมันจะสะอาดสะอ้าน
โอ้เป็นแฟนไงมัน
ขนาดไหนนะคะนี่เดี๋ยวมุมนี้พี่น้องมุมนี้ล่ะที่เขาจะเรียงพามุมนี้นะคะเดี๋ยวเรามาเคลียร์ตรงนี้เสร็จแล้วเรามาชมกันอีกทีหนึ่งนะคะ อ่านแล้วพี่น้อง
เจ๊ย่าเฮ็ดผู้เดียวแล้วพี่น้องเด้อ
จ้า
เจ้าเสื้อบ่ เจ้าเสื้อบ่ เจ๊ย่าเฮ็ดผู้เดียว
สาดแล้วพี่น้องสาดแล้วนะคะ
เอาหัวก็หยงเนี่ย
เนี่ยคือว่าเฮ็ดผู้เดียว สถานที่จัดงานวันเกิดนิลุยนะคะ สาดเรียบร้อยแล้วพี่น้องสาดบ่ยาย
เออสะอาดดีค่ะ ย่างหยังย่างตู้เย็น
ยังตู้เย็นแล้วอ่ะ
แกไปชิมรส
เอาน้ำแข็งมีระเบิดใส่ในถังขนออกที่ล่ะ
เอาไปใส่อันต้มผักเอาไปลงไปใส่
ฮะ แล้วก็ขนออก
สิล้างอยู่ล้างกับตู้เนี่ยตู้ข้างในแม่สิล้างเอง เพราะว่ามันของหลาย
โอ้ก็ได้ล่างแล้วก็ขนออกพร้อมกันรู้แล้ว
ของหลาย
ขนใส่ตู้เย็นบ่ขนออกมาบ่โดดอะไรซุ่มเน่าเขาก็เอาทิ้ง
ดีคักมื้อนี้มีลูกสาวสองสาวมาเฮ็ดมาทำความสะอาดซอยแม่
นั่น แม่ตอนเรางงงๆยืนนะเราก็ต้องมาถูมากวาด
ข้าเฮ็ดเจียวความลูกสาวมาเฮ็ด
มาเฮ็ด อ่ะ
งานซอย
เขาคือบ่หันมาปะโทษ
ข้าเห็ดเจียวพี่น้อง
ทำความสะอาดซอยดีใจจัง
เห็ดลอยทาน มื้อเฮ็ดหยังยาย ข้าวต้ม
อื่นบ่อื่นเนี่ยเฮ็ดได้ห่อข้าวต้มขนมสิเอาเนื้ออันนั้นมาต้มแล้วก็สิหั่นสิหยังไว้
ห่อขนมกะสีผู้เฒ่าตัวห่อ
โอ้ยกับผู้หนุ่มนี่แหละเนาะ
ผู้สาวกะสี
โอ้ยเพ่นสิมาฮอดดอกกันเฒ่าแล้ว
แล้วก็กางเต็นท์กางหยังเอาโต๊ะเอาเต็นท์มา
ผู้สาวตัว
บ่นอนหน้ามากางเต็นท์เด้อมื้ออื่น
เต็นท์มาสองอัน
เออมื้ออื่นกะสิ
เอา
ยายเรามาห่อข้าวต้มนำ
โต๊ะ เออบอกลาอยู่มื้อเช้า
เออ
มาห่อข้าวต้มขนมซอยได้เก๋ว่าซั่น
สาดสาดแล้วพี่น้อง
อื่น อืม
สาดได้แต่เวลาเด็กน้อยหลายก็โหคือเก่า
ค่ะ
ก่อนงาน
ตอนนี้ แล้วงานนี่ก็
เออ เนี่ย
เอามีของเนาะก็ต้องขนของขึ้นมาบ่ล่ะเสียแล้ว
เพราะว่าโซฟาซุมนั้นเราก็สิเอาขึ้นมาพี้คือเก่าจั่งซี้นะพี่น้องมันก็
โซฟามันก็เอาขึ้นมาคือเก่า
ฝนก็สิบ่ตกบ่สาดดอก
มันสาดบ่บ่สาดดอก
มันมีแก้วมีหยังเนาะ
นี่นะคะ
ก็เฮ็ดงาน
คือว่าล่ะหลายคนมันหลายคนอยู่เนาะพี่น้องจักเฮ็ดอิหยังแหน่จักอุปกรณ์เฮ็ดแจ่วนั่นนั่นนี่มันก็เลยรก อันนี้เอาโซฟาลงไปไว้พู้นก่อนนะคะก็สะอาดแล้วหม้องนี้เป็น
เพิ่นก็สิไว้โทรศัพท์คือเก่าล่ะเดี๋ยว
หม้องเลี้ยงพระสันหม้องพระสิฉันข้าวหม้องนี้เนาะพี่น้องก็สินั่งเรียงกันตรงนี้เก้าองค์แม่นบ่ยาย
ฮะ
เก้าองค์
พระเก้าองค์
พระเก้าองค์ค่ะ
เกิดบ้านไหนโทษไปหาเธอ
สะอาดสะอ้านแล้วเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้างนอกพี่น้อง เบิ่งมาจากข้างนอกเลยเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเดี๋ยวมื้ออื่นนี่ก็เพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่เราก็จะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆส่วนเขยใหญ่เพิ่นก็ล้างรถพี่น้องล้างเบิดทุกคันเลยค่ะ ก็นี่นะคะบรรยากาศ สะอาดสะอ้านแน่แล้วนี่ แล้วพี่น้อง ก็ว้าวมากเลยนะคะศาลาริมน้ำก็สะอาดเรียบร้อยโล่งโจ้ง แปลนดีบ่บัดนี้พี่น้องว้าวมากเลยนะคะ ว้าวว้าวว้าว นี่สะอาดสะอ้านแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยผู้ใดอยากมาทำบุญกันนิลุยกลับมาได้เด้อพี่น้องทักมาเพจนี้ได้นะคะทักมาเพจโอ๊ดเยาแฟมิลี่หรือว่าโอ๊ดเยาชาแนลได้นะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญกันนิลุยมื้อวันที่28น่ะมีโรงทาน โรงทานก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ เลี้ยงพระ เลี้ยงพระเพลเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศไปเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโอ๊ดเยาชาแนลด้วยนะคะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ